ได้นะไม่ต้องกดอ่ะ ขั้นตอนการเข้าเมนูเนี่ยเราจะกดเมนู กดปุ่มเมนูกด0กดโอเค password ก็เป็น8 6ตัว กดโอเคเข้าเมนูผู้ดูแลระบบใช่ไหม เราต้องเข้ามาตั้งค่าเครื่องก่อน ตั้งค่าเครื่องเนี่ยพื้นฐานต้องดูซิว่ามีอะไรบ้างมีวันที่ ปรับแต่งภาษาเสียง ตั้งค่าโรงงานอันนี้ไม่เกี่ยวออกก่อน เมนู0เมนู ต้องเซตการเชื่อมต่อตอนแรกขั้นตอนที่1คือกำหนด TCP/IP เราก็ดูว่าเขากำหนดเป็นค่าอะไรกำหนดในการที่จะติดต่อคือ 192.168.1.224 เราก็ต้องมากำหนดในคอมเดียวกัน กับที่จะเข้าไปทำการ access พอกำหนดค่าอันเดียวกันแล้วเนี่ยเราก็ใช้สายไขว้ ต่อเพื่อทำการ ดึงข้อมูล เราก็เปิดโปรแกรม Premium Time ขั้นตอนที่ต้องเข้าไปทำการ access เนี่ยเพื่อที่จะดึงข้อมูลลายนิ้วมือกับอัปโหลดรายชื่อที่เราทำมาไว้ในโปรแกรมเนี่ยเข้าไปเก็บในตัวลายนิ้วมือ เวลาสแกนเนี่ยมันจะได้บอกชื่อว่าตรงกับตำแหน่งของคนคนนั้นไหมแล้วก็มาที่เครื่องบันทึกเวลา แล้วก็ดูที่ตัว finger ที่เราทำไว้ นะแล้วก็กด ให้มันเชื่อมต่อ เดี๋ยวขอลอง edit ก่อน เชื่อมต่อไม่ได้ ให้พอไปก่อน พอเราปรับค่าหมายเลข IP ให้ตรงกับตัวเครื่องแล้วเนี่ยเรากดคำว่าเชื่อมต่อสำเร็จปุ๊บสถานะ status มันก็จะเกิดขึ้นว่าเชื่อมต่อสำเร็จ ขั้นต่อไปเนี่ยเราในตัวเครื่องเนี่ยเราได้ทำการเอารายชื่อมาใส่เป็นข้อมูลพนักงานและในระเบียนพนักงาน ที่ตัวทดสอบ ตอนนี้เราต้องการที่จะดาวน์โหลดในส่วนของที่เป็นลายนิ้วมือมาใส่ผสมแล้วเราก็จะอัปโหลดขึ้นไปใหม่เป็นไฟล์สมบูรณ์แบบ เนี่ยจะมีดาวน์โหลด ลายนิ้วมือ ก็ทำการดาวน์โหลดลายนิ้วมือ ตอนนี้เราก็จะมาดูว่าในส่วนของตัวระเบียนชื่อเราเนี่ย มันมีลายนิ้วมือไหม เราลองแก้ไขดู โอนย้ายแผนก นำเข้า เราจะใส่ข้อมูล ไม่สามารถนำเข้าลายนิ้วมือจากเครื่องได้ทั้งๆที่เรากดดาวน์โหลดแล้ว เชื่อมต่อ เราก็ ทำการ ฟังก์ชันของระบบ อัปโหลดนี่อันนี้อัปโหลดหมายความว่าอัปโหลดชื่อขึ้นไป
จ้ากลับมา
แต่ว่าเราจะทำการดาวน์โหลด กำหนดเอง
เอ่ย
รหัสเครื่อง12ชื่อพนักงานดาวน์โหลด picture ดาวน์โหลดลายนิ้วมือ
เนาะว่ามาที่หาดใหญ่
เอสเข้าไปแต่มันไม่ได้เก็บลายนิ้วมือไว้ให้ สอบถามผู้ใช้ มีไหม มีต้องกดสอบถามผู้ใช้ก่อน พอกดเลือกดาวน์โหลด เลือกทั้งหมด เลือกรายการ กดสอบถามผู้ใช้ มันก็จะเจอชื่อที่อยู่ในเครื่อง เราก็จะดาวน์โหลดลายนิ้วมือ คราวนี้มาดูในส่วนของที่เป็น พนักงานดูว่ามันจะมีลายนิ้วมือไหม ลายนิ้วมือจะมาแล้ว เป็นการซิงค์ลายนิ้วมือกับชื่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรา จะทำเนี่ย เราจะต้องเรียกพนักงานเนี่ยเข้ามาทำการ scan นิ้วมือเพื่อให้ตรงกับรหัสของตัวเครื่องก่อน เสร็จแล้วเราก็นำโปรแกรม Hip Premium Time เนี่ยมาทำการ edit ชื่อ ของพนักงานคนนั้น ก็โดยการที่กดจากรหัสเครื่องเนี่ยแล้วก็มาสั่งแก้ไข เพื่อทำการ edit รหัสของแต่ละคนเสร็จปุ๊บเนี่ย เราถึงต้องนำคอมพิวเตอร์หรือ database มันเนี่ยมาเชื่อมต่อ เพื่อที่จะ ดึงลายนิ้วมือมา sync ด้วย เพราะถ้าเกิดวันหลังเนี่ยเครื่องมันเกิดเสียหายไปเนี่ยหรือว่าโปรแกรมมัน error เนี่ยเพราะเมื่อเราเปลี่ยนเครื่องใหม่ เราก็จะเอาสิ่งที่เรา backup ไว้เนี่ยเอากลับมาอัปโหลดคืน วิธีการเนี่ยนี่ดาวน์โหลดส่วนดาวน์โหลดก็คือตรงนี้ ต่อไปจะเป็นการอัปโหลดให้เอาชื่อของเครื่องเราที่เราทำไว้เนี่ย อัปโหลดขึ้นไปให้มันอยู่ในเครื่องสแกนนิ้วมือ แล้วก็จะอัปโหลดชื่อ ตอนนี้เราอัปโหลดไปแล้ว เดี๋ยวเราต่อไปเราจะลองมาสแกนนิ้วดูว่ามันชื่อเราไหม